ลือสนั่น เจอลิงยักษ์ตัวเท่าคน ยืนปรากฏตัวบนยอดเขานครสวรรค์ วันที่ 24 กันยายน ชาวเน็ตมีการแชร์ต่อภาพลิงยักษ์ตัวเท่าคน หลังจากที่มีผู้ที่สามารถบันทึกภาพเอาไว้ได้ โดยเพจบิ๊กเกรียนได้นำเรื่องแปลกดังกล่าวมานำเสนอ พร้อมระบุว่าพบลิงยักษ์ ร่ำลือเห็นพญาวานรบนเขาหน่อ ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ มีผู้บันทึกภาพเอาไว้ได้นายอาคมโฉมจันทร์ทีมบิ๊กเกรียนลงพื้นที่ไปพบกับนายอินทัศน์สิริจันโท อายุ 55 ปี เจ้าหน้าที่เทศกิจตำบลบ้านแดน ผู้ถ่ายภาพได้บอกว่าวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.สังเกตเห็นลิงตัวใหญ่ความเคลื่อนไหวยืนเด่นตระหง่าน อยู่บนยอดเขา ทำให้ทุกคนตื่นตาแปลกใจ หยิบกล้องมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเจ้าพ่อลิงออกมาโชว์ตัว นานกว่า 20 นาทีแล้วเดินหายไป ผู้สื่อข่าวโทรสอบถามพันตำรวจเอกชัยเสถียรมณีจักร ผู้กำกับการสภ.บรรพตพิสัยทราบว่า จากการสอบถามเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ประจำจุดป้อมยามเขาหน่อสภ.บรรพตพิสัยทราบว่ามีคนพบลิงยักษ์จริงและถ่ายภาพเอาไว้ได้ หากสื่อมวลชนหรือใครต้องการมาพิสูจน์ว่ามีจริงหรือไม่ สามารถประสานมาได้ทางเจ้าหน้าที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ